การมั่นกับท่านนายพลเป็นสิ่งที่แม่จัดการไว้ก่อนเสียชีวิต หลังจากที่แม่ตาย พ่อก็ทิ้งฉันไว้ในชนบทไม่เคยมาเหลียวแล แต่ตอนนี้เรียกฉันกลับเมืองจรัญ จะมายกเลิกงานมั่นหมายของฉัน แต่ว่าก็ดีเหมือนกันที่ฉันจะได้กลับไปอีกครั้ง นายเป็นใครอ่ะ
กลับไปนั่งที่อย่าขยับ
โอ๊ย
ร้องดังหน่อย ไม่อย่างนั้น ฉันจะเชือดคอ
ฉัน ฉันทำไม่เป็น
อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปด
ก็ไม่เด็กแล้ว จะมาแกล้งโง่
ต้องหาตัวออสตินให้เจอ เขาคือผู้บัญชาการทหาร ถ้าครั้งนี้ไม่ฆ่าเขา พวกเราก็ต้องตายกันหมด
แต่ผู้บัญชาการครับออสตินน่ากลัวมาก พวกเราหลายสิบคนไล่ยิงเขาแต่เขาก็ไม่บาดเจ็บเลยตอนนี้ เราจะหาเขาเจอไหมครับเนี่ยผู้บัญชาการ ไปกัน
รีบร้องสิ ถ้ายังไม่ร้อง ฉันจะทำจริงๆแล้วนะ
เอ้ย เราดูห้องนี้ดิ โอ้
พวกนายเป็นใครอ่ะรีบออกไปนะ
แม่ ไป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  ทุยแม่งเอ้ยพวกคนรวยไร้ยางอายกล้าทำแบบนี้ในตู้รถไฟ ไม่เจออะไรไปต่อ
ฉันช่วยนายแล้ว ขอปืนของนายเป็นค่าตอบแทนก็ถือว่าหายกันนะ
ขอบคุณมาก เธอชื่ออะไร
ลำดวน
ลำดวน เป็นชื่อที่เหยใช่ไหม แต่ว่าเธอน่ะหน้าตาดีมาก เธอช่วยฉันไว้ ฉันจะให้ค่าตอบแทนเธอ รถไฟขบวนนี้กำลังจะถึงเมืองจรัญ ฉันจะให้คนมารับเธอที่สถานี
พกปืนชั้นดีรุ่นใหม่ เป็นของที่ฉันอยากได้มาตลอด มันหายากมาก แม้แต่ในตลาดมืดก็หาซื้อไม่ได้ เขาบอกว่าจะมีคนมารับฉันที่สถานีรถไฟ เขาน่าจะมีอำนาจในเมืองจรัญอยู่บ้าง ฉันขโมยปืนของเขา ฉันจะเจอกับเขาอีกไม่ได้ ต้องหาวิธีหลบเลี่ยงเขา
ลูกสาวแม่น่ะสวยที่สุดอยู่แล้ว <laughs> ปานดาวใช่ไหมนี่โตขนาดนี้แล้วเหรอ นี่พี่สาวของเธอนะพวกเรามารอรับเธอไปถอนหมั้นที่ทำเนียบ
เชะ ผมเปียเธอตลกมากสมัยนี้ไม่มีใครไว้เปียแล้ว
กมลอย่าพูดแบบนี้สิดาวน่ะเธอเติบโตมาในชนบทไม่รู้เรื่องแฟชั่นในเมืองเป็นเรื่องปกติ
แม่ฉันตายไปไม่นานแม่เลี้ยงก็เลยขึ้นเป็นเมียหลวงกับพี่สาวที่ไร้ยางอาย
คนที่โตมาในชนบทเอาไปอวดใครไม่ได้เลยภรรยาของนายพลผู้บัญชาการทหารต้องเป็นลูกสาวฉันเท่านั้น
พอแล้วแม่ไปที่ทำเนียบผู้บัญชาการดีกว่าเธอน่ะเดี๋ยวถ้าไปถึงที่นั่นอย่าพูดมั่วซั่วล่ะถ้าเธอพูดมั่วซั่วจนทำให้ตระกูลเราเสียหน้าฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่
ค่ะ
ไปกันเถอะ
แม้ว่าฉันจะฆ่าพวกมันไปสิบกว่าคนบนรถไฟแต่หัวหน้าพวกมันกลับหนีไปได้ นายจะใช้วิธีไหนก็ได้ ไปหาตัวผู้อยู่เบื้องหลังมาให้ฉัน ฉันจะทำให้เขาตายทั้งเป็น
ผมเข้าใจแล้วครับมีความคืบหน้าแล้วครับ
อีกอย่าง ผู้หญิงคนนั้นล่ะ
นายพลครับพวกเราตรวจสอบผู้โดยสารทุกคนบนรถไฟแล้วไม่มีคนชื่อลำดวนครับ
ชื่อปลอม <laughs> แถมยังขโมยปืนฉันไปอีกน่าสนใจจริงๆภายในวันนี้ หาตัวเธอมาให้ฉันฉันจะขอบคุณเธอหน่อย
ครับท่านนายพล
<laughs> คุณนายคะฉันพาปานดาวมาแล้วเรื่องขั้นตอนการถอนหมั้นจะทำยังไงต่อดีคะ
เธอคือดาวเหรอ
ใช่ค่ะคุณนาย
อาโนยังอยู่ที่ประเทศทาราในเมื่อพวกเธอจะถอนมั่นกัน งั้นก็
คุณนายคะ ฉันขอพูดคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวได้ไหมคะ
<laughs> ได้สิ ขึ้นมาพูดข้างบน พูดมาสิ เด็กคนนี้มาจากชนบทจริงเหรอท่าทีของเธอดูสง่างามมากคุณหนูตระกูลใหญ่ในเมืองนี้ยังดูด้อยกว่าเลย
คุณนายคะ ฉันไม่เห็นด้วย กับการถอนหมั้นค่ะ
ฮะ
คุณนายคะฉันไม่เห็นด้วยกับการถอนหมั้นค่ะ
เธอ ไม่เห็นด้วยงั้นเหรอ เธอรู้ไหมว่ากำลังพูดกับใครอยู่ เธอเป็นใครกัน เธอก็แค่เด็กบ้านนอกที่เติบโตมาในชนบท จะคู่ควรกับลูกชายฉันได้ยังไงอย่ามาทำตัวหน้าไม่อาย
ฉันรู้ดีค่ะ ว่ากำลังพูดอยู่กับใคร คุณนายผู้บัญชาการทหาร การแต่งงานนี้เป็นข้อตกลงระหว่างคุณกับแม่ของฉัน และตอนนี้ ฉันต้องการการแต่งงานในครั้งนี้
เธอพูดว่าอะไรนะ
สถานะของตระกูลฉัน คุณนายก็น่าจะทราบดี ถ้าฉันไม่ได้สถานะว่าที่คุณนายน้อยของทำเนียบผู้บัญชาการ ฉันคงไม่มีชีวิตรอด พวกเขาคงจะทำร้ายฉันอย่างโหดร้ายมาก และคุณกับนายพล เป็นที่พึ่งสุดท้ายของฉันแล้ว
<laughs> การที่พูดออกมาตรงๆแบบนี้ เธอก็แค่อยากจะเกาะคนมีอำนาจ เธอเนี่ยนะช่างไร้ยางอายจริงๆ
คุณนายก็ชมเกินไปค่ะ
ปานดาว เธอไม่ยอมถอนหมั้นงั้นเหรอ พวกเราทำไมต้องเป็นที่พึ่งให้เธอ เธอก็รู้นี่ การเหยียบมดตัวหนึ่งให้ตายมันง่ายแค่ไหน ในสายตาฉัน เธอเทียบมดตัวหนึ่งยังไม่ได้
การเหยียบมดมันง่าย แต่การทำลายหลักฐานมันไม่ง่ายขนาดนั้นคุณลองดูสิคะ
นี่เธอ
จดหมายพวกนี้ฉันเก็บเอาไว้ทั้งหมดค่ะ แม่ของฉันทิ้งไว้ให้ฉันในตอนนั้น เขาบอกว่า มอบของขวัญนนี้ให้แม่สามีในอนาคต
จดหมายพวกนี้เป็นจดหมายรักที่ฉันเขียนถึงเขาที่สำคัญในตอนนั้นฉันแต่งงานกับผู้บัญชาการทหารแล้ว ไม่ได้จะให้ท่านนายพลรู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด ไม่กลัวว่าฉันจะฆ่าปิดปากเธอหรือไง
ฆ่าฉันน่ะง่ายค่ะ แต่ปิดปากไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าฉันตายไป คนทั้งเมืองจรัญจะรู้หมด ว่าในจดหมายเขียนอะไรไว้บ้าง คิดว่าคุ้มไหมล่ะคะ
นี่เธอกำลังขู่ฉันเหรอ คิดจะใช้เรื่องนี้เพื่อแต่งงานเข้ามาอยู่ที่นี่เหรอ
แน่นอนว่าไม่ได้ขู่ค่ะ ที่ฉันเอาจดหมายพวกนี้ออกมา ก็เพราะรู้ว่าคุณนายต้องไม่ยอมรับฉัน ฉันเองก็ไม่ได้อยากแต่งกับนายพลอะไรนั่น ฉันต้องการแค่ สถานะว่าที่คุณนายน้อยทำเนียบผู้บัญชาการทหารเท่านั้น เพื่อให้คนบ้านนอกอย่างฉัน มีที่ยืนในตระกูลของพ่อที่ใจดำ
เธอต้องการนานแค่ไหน
แค่หนึ่งปีค่ะ ในอีกหนึ่งปีข้างหน้า จะมาถอนหมั้นให้ค่ะ
ได้ แต่จดหมายพวกนั้น เธอต้องเอามาให้ฉันทั้งหมด
เว้นแต่ว่าคุณจะทำให้ฉันจนมุม ไม่งั้นการเอาจดหมายพวกนี้ออกมาก็เท่ากับฉันยอมพินาศไปกับคุณ แต่ฉันยังไม่อยากตายคุณวางใจเถอะนั่นคือของที่ฉันใช้ป้องกันตัวฉันไม่กล้าเปิดเผยง่ายๆอยู่แล้ว
แล้วทำไมฉันต้องเชื่อเธอ
นอกจากการเชื่อฉัน คุณมีทางเลือกอื่นอีกเหรอคะ คุณนายผู้บัญชาการฉันต้องการให้คุณจัดงานเต้นรำในอีกสองวันข้างหน้า และประกาศต่อทุกคนว่าฉันคือคู่หมั้นของนายพลรองได้ไหมคะได้ไหมคะ
ฉันมีทางเลือกอื่นไหมล่ะ
เช่นนั้นก็ต้องขอบคุณคุณนายมากนะคะ
พวกเธอสองคนคุยอะไรกัน หรือว่า เรื่องการถอนหมั้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ฉันคงคิดมากไปเอง คุณนายบอกหลายครั้งแล้วมีแค่ลูกสาวของฉันที่มีคุณสมบัติพอถึงจะมีสิทธิ์แต่งงานกับนายพลรอง
งั้นก็เจอกันในงานเต้นรำมะรืนนี้นะคะ เธอน่ะจะต้องมาให้ได้นะ
ค่ะคุณนาย งั้นขอตัวก่อนนะคะ
อืม <laughs>
<laughs> คุณนายงั้นเราขอลาก่อนนะคะ ป่านดาว
หืม
เรื่องถอนมั่นคุยกับคุณนายท่านนายพลว่ายังไงบ้าง
คุณนายบอกว่ามะรืนนี้จะจัดงานเต้นรำที่ทำเนียบผู้บัญชาการทหารทุกคนจะมาร่วมงานนี้คุณนายจะประกาศเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งค่ะ
<laughs> ดูเหมือนว่าคุณนายท่านนายพลคงอยากจะประกาศเรื่องถอนมั่นต่อหน้าทุกคนเธอวางใจเถอะถึงแม้เธอไม่ได้แต่งงานแล้วฉันจะหาสามีที่เหมาะสมคู่ควรอาจจะเป็นคนขายเนื้อหรือคนลากรถรับจ้างในเมืองนี้ให้เธอ ดีกว่าที่เธอหาได้ในชนบทแน่นอน
แม่คะแม่ใส่ใจเธอมากไปไหม อย่างเธอน่ะนะ หนูว่านะพวกขอทานในเมืองยังดีกว่าผู้ชายในชนบทอีกเธอว่าไหมปานดาว แม่คะดูเหมือนว่าการมั่นหมายของเธอน่าจะถูกยกเลิกไปแล้วแล้วเมื่อไหร่ทำเนียบผู้บัญชาการจะมาขอมั่นหนูล่ะคะ
ต้องเป็นมะรืนนี้แน่คุณนายผู้บัญชาการทหารจะต้องประกาศต่อหน้าทุกคนแน่นอน
ดีจังเลยค่ะแม่
ไปกันเถอะ
อืม
กลับมาแล้วเหรอ เรื่องแต่งงานได้เรื่องยังไงบ้าง
คุณท่าน คุณนายท่านนายพลเชิญพวกเราให้เข้าร่วมงานเต้นรำที่ทำเนียบวันมะรืนนี้ ถึงตอนนั้นจะมีการประกาศเรื่องยกเลิกงานหมั้นของนายพลรองกับปานดาว
ดูท่าการแต่งงานครั้งนี้จะถูกยกเลิกแน่นอนแล้ว อ๋อใช่สิ ครั้งก่อนคุณนายท่านนายพลบอกว่า มีเพียงกมลของเราเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์เป็นคุณนายน้อย เรื่องนี้คุยกันได้เรื่องยังไงบ้าง
<laughs> ฉันคิดว่านะ ตอนที่ประกาศเลิกการมั่นหมายของดาว ก็คงประกาศเรื่องงานมั่นหมายของนายพลรองกับกมลด้วย
ดีมากกมลของเรานี่เก่งจริงๆฮะ <laughs> ส่วนเธอ หลังจบงานเต้นรำก็กลับไปชนบทซะ พรุ่งนี้ตอนกลางวันไปเดินเล่นในเมืองไปเปิดหูเปิดตาบ้างจะได้ไม่มาเสียเที่ยว แค่นี้ควรรู้จักพอได้
ค่ะ พ่อ
ไปซะ
สุวัฒน์และจิตตานึกว่าทำเนียบนายพลจะยกเลิกงานมั่นของฉันและให้ปานกมลแทนที่ฉันรอให้คืนพรุ่งนี้คุณนายประกาศสถานะของฉัน ไม่รู้ว่าพวกเขาจะมีสีหน้ายังไง ฉันตั้งตารอดู คฤหาสน์ตระกูลสิริชัยเป็นสมบัติของคุณตาฉัน ครั้งนี้ที่ฉันกลับมา จะไม่จากไปไหนอีกฉันจะเอาทุกอย่างที่เป็นของฉันคืนมา แล้วไล่พวกที่มายึดครองสมบัติของคนอื่น ออกไปให้หมด
<laughs> ขโมยน้อย หาตัวไม่ง่ายเลยนะ จะหาเจอไม่ง่ายเลยนะ
นายเป็นใครเหรอ ฉันไม่รู้จักนาย
ไม่รู้จักฉันเหรอ <laughs> ถ้างั้นก็ขึ้นรถซะ ฉันจะทำให้เธอรู้จักฉันอย่างดีเลย ขโมยน้อย ปืนชั้นดีของฉัน เธอกล้ามากนะ กล้าขโมยของแบบนั้นด้วย
ฉันไม่รู้ว่านายพูดเรื่องอะไร
ไม่ยอมรับเลย ฉันตามหาเธอที่สถานีรถไฟทั้งวัน
นายต้องการอะไรกันแน่
อ้อ เธอชื่อลำดวนเหรอ
ใช่
ลำดวน ชื่อเพราะจัง
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
ทำไมล่ะ เธอไม่เต็มใจล่ะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงของนาย สาวจากตระกูลดีๆจะมาโอบกอดแบบนี้ได้ยังไง คนในเมืองนี้เป็นแบบนี้เหรอ
<laughs> มาเป็นผู้หญิงของฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจแน่
พี่ใหญ่เพิ่งได้รับข่าวมาว่า คนที่พยายามลอบฆ่าพี่บนรถไฟถูกจับได้แล้วครับ ตอนนี้เขาถูกขังอยู่ในคุกที่ห่างจากเมืองจรัญห้ากิโลเมตร
ดี ดีมากขับรถ ไปกันเลย ฉันจะพาเธอไปดูการสอบสวนนักโทษ
พี่ใหญ่ สอบปากคำมาแล้วครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างเลยครับ
ใช้เหล็กร้อนทาบเรียง
ใช้แล้วครับ ปากแข็งจริงๆ
ปากแข็งเหรอ เคยเห็นคนถูกถลกหนังเป็นๆไหม
ขอให้เป็นเรื่องล้อเล่น ขอให้เป็นเรื่องที่ไม่จริง
ไป ถลกหนังมันให้ฉัน ฉันจะอุ้มเธอให้ดู
ฉันบอกแล้วฉันบอกแล้วเป็นคำสั่งของรองนายพลคมสันฉันบอกแล้วรองนายพลคมสันอยากกำจัดคุณ
ถามให้ละเอียดจากนั้น ก็ถลกหนังมัน
<laughs>
<laughs>
ปล่อยฉันนะ
ยังบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า เธออายุยังน้อยขนาดนี้ก็น่าจะใช่เธอรับไม่ไหวหรอก วันนี้ฉันจะปล่อยเธอไปก่อน ไปคฤหาสน์ตระกูลสิริชัย
นายรู้ได้ยังไง
<laughs> ฉันไม่ได้รู้แค่ว่าเธอมาจากตระกูลสิริชัย และยังรู้ด้วยว่าเธอชื่อ ปานดาว เป็นคู่หมั้นของคุณชายรองแห่งทำเนียบผู้บัญชาการทหาร
ในเมื่อก็รู้ว่าฉัน เป็นคู่หมั้นของคุณชายรอง
<sighs>
แล้วทำไมยังกล้า ทำตัวหยาบคายขนาดนี้
อืม
นายก็เป็นทหารเหมือนกัน นายไม่กลัวว่า จะโดนลงโทษหรือยังไง
ต่อให้ฉันนอนกับเธอในทำเนียบผู้บัญชาการทหารก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรฉัน เธออยากลองดูไหมล่ะ
นายเป็นใครกันแน่
<laughs> วันนี้ฉันไม่ไปส่งเธอแล้ว คุณปานดาว ไว้เจอกันใหม่
พี่ใหญ่ แม่เลี้ยงของพี่โทรมาบอกว่าพรุ่งนี้ค่ำจะมีงานเต้นรำที่สำคัญที่ทำเนียบผู้บัญชาการทหารและบอกให้พี่กลับไปด้วย ได้ยินมาว่างานเต้นรำนี้จัดขึ้นเพื่อต้อนรับคู่หมั้นของคุณชายรอง
ผู้หญิงคนนี้ถูกใจฉันมาก เธอจะไม่มีทางเป็นคู่หมั้นของน้องชายฉันแน่ งานเต้นรำวันพรุ่งนี้ น่าจะสนุกแล้วสิ
เพราะปืนกระบอกนี้แท้ๆที่ทำให้เป็นแบบนี้ เขารู้ว่าบ้านฉันอยู่ไหน แต่ฉันไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใคร ทำเนียบผู้บัญชาการเขายังไม่กลัวเลย ฉันจะล้มไม่ได้ พรุ่งนี้ฉันต้องไปร่วมงานเต้นรำ ฉันยังต้องล้างแค้นให้แม่ฉัน ฉันจะกลัวไม่ได้ นอนสักคืน นอนสักคืนเดี๋ยวก็ดี
ลอกหนังมันให้ฉัน
<laughs>
หนูชอบอันนี้สวยจังเลย
อื ม <laughs> ไปกันเถอะ เดี๋ยวถ้าถึงทำเนียบผู้บัญชาการทหารแล้วก็ไปทำเรื่องถอนหมั้นให้เรียบร้อย อย่าทำให้เหมือนคราวก่อนอีกที่ลากคุณนายผู้บัญชาการทหารไปคุยแบบส่วนตัว ไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ
เฮ้ย บ้านนอกก็คือบ้านนอก กว่าจะได้เข้าเมืองไม่ใช่เรื่องง่ายเธอไม่พลาดโอกาสเกาะผู้มีอำนาจอยู่แล้ว แต่น่าเสียดายหลังจากคืนนี้เธอมาจากที่ไหนก็กลับไปที่นั่นซะ ว้าว
คุณดาวคุณนายตระกูลสิริชัยเชิญทางนี้ครับ
ปานดาว ฉันมีแผนมาจัดการกับเธอแล้ว ฉันจะทำให้เธอไม่กล้าเอาหลักฐานของฉันออกมาเผยแพร่ ในขณะเดียวกันก็จะทำให้เธอขายหน้าด้วย คืนนี้เธอได้เจอของจริงแน่
คุณดาว
แม่คะ งานที่นี่ดีกว่างานเต้นรำที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแอเรียอีก มีนักเปียโนมาบรรเลงด้วย ถ้าหนูได้แต่งเข้ามา ทุกอย่างก็จะเป็นของหนู
ใช่ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่แม่มาร่วมงานเต้นรำหรูหราแบบนี้ เอ่อเอ่อคุณ
อ้าว แม่ คุณนายผู้บัญชาการทำไมถึงไม่เข้ามาทักทายพวกเราเลย งานเต้นรำครั้งนี้จัดเพื่อเราไม่ใช่เหรอคะ
คงเพราะคุณนายผู้บัญชาการทหารอาจจะยุ่ง แกไม่เห็นเหรอ เธอไม่มีเวลาว่างเลย
อ๋อ
ไปกันเถอะไปด้านนั้นกัน
เธอคนนั้นแหละค่ะ คู่หมั้นจากบ้านนอกของอาโน
ก็ดูไม่เลวนะ ดูเรียบร้อยดี มีกิริยามารยาทใช้ได้ อืม
อีกเดี๋ยวคุณจะไม่คิดว่าเธอดูใช้ได้อีกแล้วล่ะ
คุณชายรองติดธุระมาไม่ได้แต่ในฐานะแขกคนสำคัญของงานนี้งานเลี้ยงคืนนี้จัดขึ้นเพื่อคุณปานดาวครับ มีเพลงวอลซ์เพลงหนึ่งเป็นเพลงหลักของงานนี้อยากเชิญให้คุณมาเต้นรำครับ
คิดว่าฉันเป็นคนบ้านนอกก็เลยเต้นวอลซ์ไม่เป็นเลยอยากให้ฉันอับอายสินะ หรือว่าคิดว่าจะไม่มีใครชวนฉันเต้น แล้วจะยิ่งทำให้ฉันอับอายเหรอ
คุณเลือกใครก็ได้จากในนี้มาเป็นคู่เต้นรำของคุณพวกเขาเต้นวอลซ์เก่งกันทุกคน
ได้ยินมาว่าเธอมาจากชนบทเหรอ รู้หรือเปล่าว่าวอลซ์คืออะไร
ฉันน่ะไม่มีทางเต้นกับคนบ้านนอกแบบนี้หรอกนะ
ใช่แล้ว คนบ้านนอกแบบเนี้ยยังกล้ามาก่อทำเนียบผู้บัญชาการทหารอีก แม้แต่วอลซ์การเต้นพื้นฐานแบบนี้ก็ยังเต้นไม่เป็น ถ้าเธอแต่งเข้ามาแล้วจะมีประโยชน์อะไร มาเป็นสาวล้างเท้าเหรอ <laughs> อืม
ผู้บัญชาการทหาร คุณยึดมั่นในคำพูดเสมอและยืนยันจะทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ คุณดูสิ การแต่งงานของคนสองคนที่ไม่เหมาะสมแบบนี้ มันมักจะโดนคนอื่นหัวเราะเยาะทั้งนั้นน่ะ
นายรู้ได้ยังไงว่าฉันเต้นไม่เป็น
เฮ้ย คนบ้านนอกแบบเธอ คงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวอลซ์คืออะไร ดูท่าทางเธอไม่ได้แค่บ้านนอกนะ แถมยังชอบโม้ด้วย แบบนี้เอาไปอวดใครไม่ได้เลย
เฮ้ย ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะคะ น้องสาวฉันคนนี้ โตมาในชนบท ซื่อบื้อ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ก็เลยชอบพูดโม้พวกพี่ๆอย่าโกรธเลยนะคะ
เธอยังกล้ายิ้มอีก วันนี้ไม่มีใครอยากเต้นกับเธอหรอก ไม่งั้นเธอก็ไปเต้นคนเดียว ให้คนทั้งเมืองจรัญเห็นว่า อับอายมันเป็นยังไง
นายว่าใครน่าอับอาย
นั่น นั่นคือนายพลผู้ทรงอิทธิพลแห่งเมืองจรัญคุณออสตินใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วตอนนี้คุณออสตินคือคนที่กุมอำนาจตัวจริง ในทำเนียบผู้บัญชาการทหาร เขาอยู่ในกองทัพตลอดไม่ใช่หรือไง พวกเขาไปเต้นกับเธอ
งั้นฉันออสติน จะเต้นกับเธอเอง คุณผู้หญิง